สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับโจแจนครับ EP ที่ 275 นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจพระองค์ไหนโทรมาปิดโทรมาสอบถาม ขอรู้เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มาดูพระองค์แรกเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับ นี่นะครับ นี่คือพระองค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จนี่ฮะพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่ฮะได้มาอย่างนี้ครับบ้านๆนะครับ ดูนะฮะ พระโหเนื้อจัดจ้านมากแล้วดูนะครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะฮะ ดูเนื้อเขานะครับเห็นไหม นี่ฮะ มี นี่ครับ เนื้อเก่าดีนะครับพระองค์นี้ รายการที่หนึ่งนะครับ พระ สมเด็จพิมพ์วัดเกต7ชั้นนะครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับเห็นไหม มวลสารเขานี่เนื้อแบบ นี่ฮะ ตุบตับมากครับนี่ครับ นี่นะครับ ไล่ไปทีละจุดนะครับผม นี่ครับรายการที่หนึ่งครับเอา400 บาทนะครับขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับนี่ฮะ สวยๆคมๆนะครับผม ต่อไปรายการที่สองครับ อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ เสาห้านะครับผม ปิดตาหลวงพ่อคูณหน้ากากทองนะครับ นี่ฮะรุ่นเสาห้านะครับ ดูหน้ากากทองนะครับ โอ้โหดู เดิมๆเลยนะครับนี่ฮะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะ นี่ฮะกล่องเดิมๆหน้ากากทองนะครับ หายากนะครับนี่ฮะ นี่ครับปิดตาปี37นะครับ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับฝังตะกรุดใต้ฐานนี่ครับ ดูนะครับ นี่ฮะ หน้ากากทองนะครับ ทองนี่ฮะ หน้ากากทองครับผมเอา350ครับผมพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม นี่เลยฮะมาพร้อมกล่องนี้เลยครับ รายการที่สามนี่เอานี่ฮะ นี่เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายครับ นี่ฮะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะครับ ดูนะครับนี่ครับ โอ้ยเนื้อเก่าจริงเนี่ย เนื้อเขาแบบ นี่ฮะเก่าแห้งธรรมชาติจริงๆ ได้มาแบบนี้นะครับนี่ฮะมาแบ่งปันพี่ FC ครับ หลวงพ่อโหน่งครับขุนแผนนะครับ สภาพ อาจจะใช้มาหน่อยนะครับบ้านๆนะครับนี่ฮะบ้านๆนะฮะ เอา400 บาทครับผมขุนแผนหลวงพ่อโหน่งครับ หายากครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับรายการที่สี่นี่เป็น พระผงสุพรรณครับ เนื้อชินครับผมนี่ฮะ เนื้อชินนะครับนี่ครับ เนื้อชิน นี่ฮะผงสุพรรณเนื้อชิน เอา350แล้วกันครับนี่ฮะ เนื้อชินเก่าๆนี่ครับนี่ โอ้เก่าจริงครับนี่ครับเป็นพระ ผงสุพรรณเนื้อชินเอา350ครับรายการที่ สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้า นี่เป็นนี่ครับ รายการที่5เป็นพระสมเด็จครับอันนี้สมเด็จไม่ทราบที่นะครับเป็นสมเด็จเนื้อหาเก่ามีคราบขี้กุด้วยนะขี้กุ นี่ฮะขี้กุ คราบกุคราบขี้กุธรรมชาตินี่ครับนี่ฮะ แล้วเนื้อแห้งนะครับนี่ฮะ สวยเก่า นี่เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นี่คราบเนี่ยคราบคล้ายๆคราบขี้กุนะครับ ดูนะครับเก่าจริง นี่พี่นายดูแล้วนะครับนี่คราบความเก่าคราบขี้กุนะครับด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อแบบ จิตจานมากครับ เอา350ครับเอารายการที่5นะครับนี่ฮะ350พระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ350ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6มาครับ รายการที่6นี่เป็นนี่ฮะ พระ นางกำแพงนะครับเป็นเนื้อดินนะครับผม นี่นะฮะพระนางกำแพง ดูนะครับ นางกำแพงเนื้อดินครับนี่ฮะ สภาพใช้นะครับนี่ครับบ้านๆเลยนะครับ เนื้อเขาดูนะครับเห็นไหมยังมีคราบดินอันนี้โทนดินจะออกแบบเทาๆดำๆนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับความเก่านางกำแพง นางกำแพงนะครับสภาพเนี่ยมี กระเทาะออกไปจาก ปลายนิดนึงนะครับแต่ดูสวยคลาสสิกครับ นี่ฮะ นางกำแพงน่ารักดีครับ ธรรมชาติดีครับ เอา300แล้วกันครับผมนางกำแพงนะฮะ300เนื้อดิน ต่อไปรายการที่7ครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธมีหูนะครับนี่หูในตัว เหรียญหล่อเก่านี่ฮะนี่ มีตะเข็บข้างเลยนะครับนี่ฮะ สองหน้าครับอีกหน้านึงก็จะเป็นนี่ฮะพระพุทธเหมือนกัน เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะฮะนี่ หล่อเก่าเนี่ยดูเห็นไหมครับหู นี่ฮะหน้าแบบนี้หล่อเก่าเนี่ยน่าค้นหาครับ นี่เอา350ครับเหรียญหล่อเก่ารายการที่7ต่อไปรายการที่8ครับ นี่เลยครับ อันนี้พระปีรันเปลวเพลิงนะครับ นี่ฮะเปลวเพลิงเล็กนะครับอันนี้ นี่ฮะดูง่ายจริงครับนี่ฮะคมชัดแล้วคราบกุ คราบไขคราบธรรมชาตินี่ฮะสวยงามครับ นี่ฮะ นี่ครับเทียบพิมพ์ได้นะครับเทียบพิมพ์จาก นี่ฮะ search หาใน Google ได้ครับพระอย่างเงี้ยเห็นไหมดูความคมความชัดนะครับ400ครับเปลวเพลิงเล็กนะครับเนี่ย น่ารักมาก400บาทครับรายการที่8ต่อไปรายการที่9ครับ รายการที่9นี้เป็นนี่ฮะพระซุ้มกอครับนี่ฮะ พระซุ้มกอ น่าจะเป็นพระเกจิครับ นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อสว่างวัดซับพุทราครับนี่ ด้านหลังแปะอะไรไปไม่รู้ครับนี่ฮะเป็นหลวงพ่อสว่างวัดซับพุทรานะครับ นี่ฮะพระซุ้มกอในดินเอา300ครับผมนี่ฮะ สวยงามครับพ่อสว่างวัดซับพุทรา นี่ฮะ รายการที่9 300 บาท ต่อไปรายการที่10ครับ รายการที่10เอา นี่ครับรายการที่10นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับนี่ฮะ เหมือนคล้ายๆสมเด็จปกโพเลยครับนี่ฮะมีคราบความเก่าคราบ โอ้โหปกคลุมไปด้วยนี่ฮะ คราบความเก่าคราบกู่ครับเหมือนคราบกู่เลยนะฮะนี่ฮะ เต็มไปหมดเลยครับเอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะ นี่ครับคราบความเก่าคราบกู่คราบแบบน้ำตาลนี้เข้มๆอันนี้แข็งนะครับแกร่งด้วยนี่ฮะ นี่ว่าแบบนี่ฮะ นี่ครับแก่ง ฝังแน่นเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เอา350ครับผมรายการที่10ครับพระสมเด็จปกโพ ไปรายการที่11นี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณครับเหรียญหล่อนะฮะ โอ้เหรียญหล่อเก่าขออนุญาต ปัดนิดนึงนะครับ แม่เก่าจริง นี่ฮะเหรียญหล่อเก่าเป็นท้าวเวสนะครับดูนะฮะนี่คือ ตุ่มเดือนหรือตุ่มเนื้อเกินนะฮะของ คำว่าหล่อโบราณครับเนื้ออมเขียวนะครับนี่ฮะ สวยจริงๆดูนะครับท้าวเวส400 บาทแล้วกันครับผมขออนุญาตเปิดที่400นะครับท้าวเวสครับ ให้เป็นวัดสุทธะหรือเปล่าครับนี่ร่องรอยการ ช่อนะครับนี่ฮะท้าวเวส ให้เป็นวัดสุทธะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ เอา400ครับเก่าจริงดูนะฮะตุ่ม เนื้อเกินฮะนี่ฮะ นี่ครับ400รายการที่11ต่อไปรายการที่12ครับ12มาครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะครับผมดีกว่าไม่มานะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จ นักเลงโตแขนติ่งนะครับนี่ฮะดูนะครับ แล้วคาบความเก่าดูนะเนื้อแก่งฮะนี่ แก่งหนึกนุ่มครับดูเนื้อนะฮะโอ้ยเนื้อ นี่ฮะ เนื้อเขาแก่งจริงนะครับ นี่นะครับ นักเลงโตดูเนื้อเห็นไหม เนื้ออย่างกระดูกเลยหินนะครับแก่ง ดูนะฮะนักเลงโตแขนติ่งนะฮะนี่ฮะ แล้วดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเนื้อเขาอะ โอ้สวยจริงคลาสสิกแล้วมี เนี่ยธรรมชาตินะครับ มาดูด้านข้างเห็นไหมครับเห็นไหมความเก่าเขา นี่เอา450ครับผมแขนติ่งนักเลงโตนะครับนี่ฮะ หรือ นี่ฮะ แขนติ่ง นี่ครับ เนื้อจี๊ดจ๊าดครับ นี่ฮะ แขนติ่งนักเลงโต450ครับรายการที่12ต่อไปรายการที่13ครับ นี่เป็นสมเด็จ ไม่ทราบที่นะฮะได้มาอย่างนี้เลยนะครับนี่บ้านๆเลยนะครับ ดูนะครับเลี่ยมแล้วมีดินขี้ปวกครับดินขี้ปวกคาบกุ คาบ ความเก่าครับ นี่ฮะติดอยู่องค์พระ สวยงามครับพระองค์นี้แล้วเก่าคลาสสิกมากดูด้านหลังนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับด้านหลังอ่ะเป็นดินขี้ปวก ติดเต็มนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เอา350แล้วกันครับรายการที่13นะครับผม ต่อไปรายการที่14ครับเอานี่ฮะ14นะครับผม นี่เป็นพระปิดตาครับเนื้อผงนะครับหลังยัน นี่ฮะเหมือนยัน พระโคสาจารย์เลยนะครับ นี่ฮะยันเหมือน โคสาจารย์ครับพระเมืองชนนะครับนี่ฮะพระปิดตาลอยองค์เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ พระพุทธโคสาจารย์นะครับนี่ฮะ โอ้ เก่าครับลงรักมานะฮะ เอา350ครับปิดตาตรงนี้นะฮะนี่น่าค้นหานะครับ พระพุทธโคสาจารย์นะครับชลบุรีนะครับ นี่ฮะ เอา350ครับรายการที่14ไปรายการที่15ครับ15มาฮะ อันนี้เป็น หูยานครับพระหูยานนะฮะ ดูนะครับ พระหูยานองค์นี้ นี่ฮะ ดูนะครับคราบความเก่า นี่ฮะความแห้ง มีประหลอดด้วยนะครับประหลอดเนี้ย นี่ตามซอกลึกเห็นประหลอดนะครับนี่ครับ นี่ฮะหูยาน พระหูยานนะครับน่าจะศิลปะลพบุรีครับนี่ฮะ มีตุ่มเนื้อเกินนะครับ นี่ฮะเราดู ความเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้น่าจะเป็นกุใหม่หรือเปล่า กุใหม่กุเก่าผมก็แยกไม่ออกนะครับนี่พี่ๆได้ดูแล้วนะครับนี่ฮะ ร่องรอยคราบความเก่าคราบระเบิดนะครับ นี่ฮะพระหูยานครับ พระหูยานเอา นี่ฮะ พระหูยานลพบุรีนะครับเอา500 บาทครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่500 บาท กุใหม่กุเก่าลองดูนะครับผมนี่ฮะ รายการที่15ครับต่อไปรายการที่16นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้ผมไม่ทราบที่ว่าเป็น พระเกจิหรือพระกรูครับนี่ฮะ สมเด็จ พิมพ์ออกตื้นๆหน่อยครับแต่เนื้อผง เนื้อเขานี่โอ้โหแบบ จ้านมากครับนี่ครับ นี่เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ดูด้านหลังนะครับ นะครับ โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ เอา350ครับผม ตรงนี้นะฮะรายการที่16 350ไปรายการที่17ครับ อันนี้เป็นหลวง พ่อ สุขวัดโพไซทองครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ฮะเนื้อตะกั่ว ตรงนี้นะฮะเป็นเนื้อตะกั่ว นี่ฮะตะกั่วเก่าด้วยนะครับไม่ใช่ตะกั่วแบบใหม่ๆแล้วตะกั่วเก่าด้วยนะฮะดู แม่หลวงพ่อสุขวัดโพไซทอง นี่ฮะ แต่งตะไบแล้วอุดผงนะครับมีผงเนี่ยฮะนี่ฮะผง อุดนี่ฮะอุด นะครับ อุดใต้ฐานนะครับพ่อสุขวัดโพไซทอง450ครับผม นี่ครับขออนุญาตเปิดที่450นี่ฮะ รายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18 18นี่เป็นนี่ฮะหลวงปู่ทวดนี่ฮะหลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าใหญ่นะครับ นี่ฮะพิมพ์หน้าใหญ่ๆนี่ดูนะครับดูความคมชัดนะครับนี่ฮะ ตัวตัดด้านข้างฮะฟันเฟืองเงี้ยตัดอย่างนี้ครับนี่ฮะ ตัด นี่ฮะตัด นี่ครับร่องรอยการงัดนะครับนี่มีร่องรอยการงัด แล้วก็นี่ครับโอ้โหพระดูง่ายครับองค์นี้ครับ นี่ฮะ วัดช้างให้นะครับนี่ครับ นี่ สวยเดิมๆดูตัวตัดนะครับเห็นไหม ตัดเป็นฟันเลยนะฮะนี่ฮะหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่ฮะ นี่เอา550ครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่550นะครับหลวงปู่ทวด เตารีดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เตารีด นี่ฮะเอา550ครับผม รายการที่18ต่อไปรายการที่19ครับ19นี่เป็นสมเด็จนะฮะนี่สมเด็จ น่าจะเป็นฐานคู่เปล่าไม่แน่ใจครับอยู่ในกรอบนี้ครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเก่านะนี่ฮะ แกะเลยครับ นี่ครับแกะเลยครับผม สมเด็จฐานคู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับแกะมาแล้วครับนี่ฮะสมเด็จฐานคู่นี้ดูนะฮะเนื้อหาเขา โอ้โหเนื้อจิตจานมากครับนี่ฮะ ดูนะครับ โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ มาดูด้านหลังนะครับธรรมชาติมากอันนี้เอา400 บาทครับนี่ฮะฐานคู่นี้นะฮะน่าจะเป็นฐานคู่หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับเนี่ย พี่นายดูแล้วครับเนี่ยตัวตัดด้านข้างเป็นอย่างนี้ นะเอา400 บาทครับ รายการที่19ต่อไปรายการที่20ครับ 20นี่เป็นนี่ฮะ หลวงพ่อเนียมเสียนโล้นนะครับเลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับแล้วเนื้อหาเขานี่บอกตรงเลยว่าจิตจ้ามากดู เนื้อตะกั่วเก่านะครับนี่ฮะตะกั่วแบบขึ้นไข่เก่าจริง นี่ฮะไม่ใช่ว่าตะกั่วแบบ เนื้อตะกั่วแบบโอ้สดวาวเงี้ยไม่ใช่ฮะนี่ฮะ ตะกั่วเก่าจริงนะครับนี่ฮะ อุ้ยเนื้อตะกั่วแบบ นี่ฮะ โอ้โห เก่าครับนี่หลวงพ่อเนียมครับเสียนโล้นนะครับนี่ฮะเอาไป450ครับผม รายการที่20นะครับ ต่อไปรายการที่21ครับ21นี่เป็น นี่ฮะผมดูเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น ศิลป์รูปหล่อพระพุทธหรืออะไรเนี่ยนี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณครับดูน้ำทองนะครับแล้วดูความเก่าตามซอก เห็นไหมครับตามซอกมี เนื้อกงเนื้อเกินนี่หล่อธรรมชาติจริงๆครับนี่ฮะ ร่องรอยการแต่ง นี่ครับ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆครับนี่ฮะเป็นหล่อเก่า ใต้ฐานเห็นไหมครับ นี่เป็นหล่อแบบมีน้ำทองด้วยนะฮะนี่ฮะ คลาสสิกหล่ออย่างนี้คลาสสิกน่าค้นหาครับแล้วหล่อโลหะอย่างเงี้ย จัดไปครับ เอา350ครับผม รายการที่21ต่อไปรายการที่22นี่ฮะพระกิ่งครับกิ่ง ตรงนี้เป็น ไม่รู้กิ่งที่ไหนครับเป็นกิ่งเก่าแล้วกันครับเอาเป็นว่าเป็นกิ่งเก่านะฮะ นี่ฮะร่องรอยการแต่ง เห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหม การแต่งนะครับแล้วดูใบหน้าครับแล้วดู ทองที่เขาแปะนะครับเป็นทองเก่านะครับไม่ใช่ทองใหม่ๆแล้วคราบฝุ่นอีกใหญ่เต็มไปหมดนะครับ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะจะอุดกิ่ง เอา450ครับผมกิ่งองค์นี้นะฮะน่าค้นหา นี่ฮะ อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับนี่ฮะน่าค้นหาครับทองเก่ามาก นี่ดูทองนะครับเห็นไหม ทองเก่าดูความเก่า450ครับรายการที่22ต่อไปรายการที่23ครับ23อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกครับนี่ฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นยุคหลังแล้วครับเพราะตัวหนังสือนูนครับนี่ฮะ ปู่เผือกแล้วเป็นหล่อโบราณเก่าครับ นี่ฮะไม่ใช่หล่อปั๊มนะครับเป็นหล่อโบราณนะฮะดูความเก่า นี่วัดหินแก้วนี่น่าจะเป็นยุค ปี2110หรือครับ นี่ฮะประมาณนี้นี่เป็นหล่อโบราณเก่านะครับ นี่ฮะ นี่ฮะหล่อปั๊มนะครับอุดกิ่งเหมือนเดิมครับนี่ฮะ นี่ฮะ ปูเผือกครับ400 บาทครับนี่ฮะปูเผือก นี่ครับหล่อโบราณ นี่ครับ400รายการที่23ต่อไปรายการที่24 24ครับผม นี้เป็น พระมเหสวนครับนี่ฮะ กุ วัดวังบัวนะครับนี่ฮะ ดูไข ดูความเก่านะครับ นี่ฮะกุวัดวังบัวนะครับ โอ้โห สุดๆเลยครับพระองค์นี้ เก่ามากๆครับ นี่ฮะแกะเลยนะครับ นี่ฮะพระมเหสวนกุวัดวังบัวนะครับนี่ฮะ หายากครับดูนะฮะนี่คือไขความเก่าธรรมชาตินะครับนี่ครับไขของเนื้อตะกั่วนะครับนี่โอ้โห ดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเก่าจริงวังบัวครับวังบัว600นะครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่600นะครับวังบัว นี่ฮะ มเหสวนรายการที่24วังบัวนะครับต่อไปรายการที่25ครับ25เป็นหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงิน รายการที่25นี่ดูนะฮะพิมพ์นิยมนะครับ แล้วดูเนื้อนะครับเห็นไหม โอ้ยเนื้อเขาสวยจริง แล้วเนื้อจิจ้าดดูนะฮะ ความเก่าเขา ดูนะครับเห็นไหมครับตามซอกเนื้ออมเขียวนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับเห็นไหม ใต้ฐานจะแต่งเรียบอย่างนี้ฮะพิมพ์นิยมจะแต่งเรียบอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหจบฐานแล้วครับเนี่ยสวยเดิมๆครับ นี่เอา550ครับผมนี่ฮะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่รายการที่25ครับต่อไปรายการที่26ครับรายการสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ฮะอันนี้เป็นพิมพ์ ขี้ตานะครับขี้ตาน่าจะ ขี้ตาห้าชายครับดูนะฮะ เห็นไหม สาความเก่าเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่ พระสภาพใช้ครับแต่จมูกนี่โอ้โห นี่ฮะจมูกโด่งมากครับ จมูกนี่อย่างกับโน้ตอุดมเลยนะครับผม นี่ฮะโด่งครับ ดูนะครับความเก่าความแบบเหลืองสด สวยนะครับนี่ก้นนะครับเห็นไหมก้นเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะรายการที่26ครับรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะ นี่ครับ องค์นี้นะฮะ นี่ฮะสภาพอาจจะใช้มาลื่นๆหน่อยนะครับนี่ฮะแต่พระโอ้โหผมว่าดู แบบ ดูเบสิกแล้วนะครับดูฟอนต์แล้วนะครับเนี่ยด้านหน้าฮะดูด้านหน้าดูฟอนต์ สวยครับ เอาเป็นว่าองค์นี้เอา550ก็แล้วกันครับ รายการที่6รายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับ สนใจผ้าองค์ไหนหรือชื่นชอบผ้าองค์ไหนนะครับก็ โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ